วันที่ 9 เมษายน 2556 เวลา 10 นาฬิกา นางปานี ยาท่อตู้ ประธานรัฐสภาแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พร้อมคณะเดินทางเข้าเยี่ยมประธานรัฐสภา ในการนี้ นางปานี ยาท่อตู้ ได้ทำพิธีวางพวงมาลา ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และลงนามในสมุดเยี่ยมเยือนรัฐสภาไทย ถัดจากนั้นได้เข้าเยี่ยมคารวะนายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ ประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร ณ ห้องประชุมอาคารรัฐสภาชั้น 3 พร้อมพูดคุยและเจรจาถึงปัจจัยความร่วมมือระหว่างทั้งสองประเทศ ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน วัฒนธรรม และการท่องเที่ยว ทั้งนี้จากความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศที่สืบเนื่องมาอย่างยาวนาน โดยมีการแลกเปลี่ยนสนับสนุนและร่วมมือในเรื่องต่างๆ มาด้วยดีตลอด โดยฝ่ายไทยได้พูดถึง MOU ระหว่างประเทศที่บางประเด็นยังไม่มีการดำเนินการร่วมกันแต่อย่างใด และได้เสนอถึงประเด็นเรื่องของบัตรสมาร์ทการ์ดผ่านแดนไทยลาว เพื่อความสะดวกในการเข้าออกระหว่างประเทศ และความเสมอภาคของแรงงาน จึงควรมีการผลักดันข้อตกลงดังกล่าว เพื่อเตรียมความพร้อมในการก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนร่วมกัน ด้านนางปานี ยาท่อตู้ ได้กล่าวสนับสนุนและเห็นด้วยกับข้อตกลง MOU นี้ที่ควรจะมีการดำเนินให้เสร็จสิ้น เนื่องจากเห็นว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง พร้อมขอบคุณประธานรัฐสภาที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นในการมาเยือนประเทศไทยในครั้งนี้อีกด้วย